ผม มื้อนี้ผมได้เลิก ขุดบ่อครับขุดกับบ่เชิงขุดนะครับใส่รถไถเกียร์เอาครับผม รถไถเกียร์ให้มันเป็นบ่อ จากเดิมเคยเลี้ยง ปลาตะเพียนกับนาเขาหมองนี้นะครับผมตอนนี้ก็ได้ปรับเปลี่ยนใหม่ เป็นคลองส่งน้ำนะครับผมคลองส่งน้ำรูปตัวยูนะครับผม หรือสระรูปตัวยูเนี่ยแหละครับผมนี่นะครับผม ผมสิพายางเบิ้ง นี่นะครับผม สระรูปตัวยู สูบน้ำใส่มือนี้นะครับเดี๋ยวผมสิพามาเบิ้งว่า อ่าสูบตอนนี้ยังมือแรงสิเต็มบ่ อ่าเบิ้งนะครับเบิ้ง นี่ครับคลองผม เฮ็ดจากหมองนี้นะครับผม อ่า เป็นตัวยูบ่ครับ ขันบ่เป็นกระเบิ้งให้มันเป็นนะครับพี่น้อง นี่ครับผม อ่าหมองนี้ผมก็จะใส่ทอนะครับผม ใส่ทอให้มันสีตรงสูงจักน้อย นี่ครับผม ฝั่งนี้ก็เป็นอีก อ่าอีกเป็นคลองส่งน้ำอีกฝั่งหนึ่งครับผม นี่นะครับผม นี่ครับ ซื้อนี่ผมก็สิปลูก อ่าผักพายนะครับผมได้เบี้ยผักพายหน่อยครับ ผักพายหน่อยมาปลูก นี่นะครับผม ถามว่าผมเอาน้ำมาจากไสเนาะ อ่า บ่อึดน้ำได้ครับพี่น้อง ถ้าเฮาวางแผนดีนะครับ นี่เลยครับ บ่อบาดาลผมครับที่เคยนำเสนอในหลายๆคลิป พูดครับ บ่อบาดาลผมอันนั้นแทงเก็บแต่ว่าเฮาบ่เปิดขึ้นแทงครับพี่น้อง อ่า ตอนนี้กะ เก้าโมงกว่านะครับผม เก้าโมง แดดสำนีกะกะไหลดีครับเห็นบ่ครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิพายางเข้าไปเบิ่งใกล้ๆครับผม อ่า ขอบสาผมปลูกซักครับพี่น้อง ต้นซัก เพื่ออีก ยี่สิบปีเกษียณ ได้ เอาต้นไม้มาเฮ็ด บ้านสวนคือเพิ่น ตอนนี้กะงบหน่อยครับพี่น้อง บ่มีเงินขุดคือจังเพิ่น บ่มีแมคโครขุดก็เอารถไถนี่แหละครับดัน นี่นะครับผม นี่ครับน้ำใสๆครับผม เป็นแดดเก้าโมงนะครับผม เป็นหยังคือไหลซ้ำนี่ ผมใส่ระบบโซลาร์เซลล์ในการสูบน้ำครับผมอ่า ประมาณเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสอง กะสิไหลเรื่อยๆครับผม แห้งไหลแห้งเก่าๆครับ น้ำใสป่ะครับพี่น้อง น้ำใสป่ะครับด่าเบิ้งนะครับ อันนี้ทอออกนิ้วหนึ่งครับผมนิ้วหนึ่ง นี่ครับ หมองสูบน้ำผมครับผม นี่ครับ นี่ครับ ผมซื้อชุดอ่า โซลาร์เซลล์มาต่อเองครับผมนี่นะครับ อ่าผมต่อเองเลยครับ ซื้อแบบสำเร็จที่เขาต่อมาให้แล้วเขากะ เอามาประกอบเองครับผม ลงทุนเทียเดียวคุ้มครับพี่น้อง ผมติดตั้งมาปีหนึ่งแล้ว ผมว่ามันคุ้มครับ นี่ครับสูบมืดมืดตราบใดที่มีแดดครับผม เริ่มตั้งแต่พุ่นแล้วครับเจ็ดโมงครึ่งจนฮอด บางมือก็ห้าโมงแลงห้าโมงครึ่งพุ่นครับ ถามว่าผมสูบน้ำแล้วผมเสร็จอย่างต่อ มองนี้ ผมสิเลี้ยงปลาครับ เอาปลากินพืชลงก่อน ให้มันใหญ่จักหน่อยก่อนผมก็สิเลี้ยงปลาคอปล่อยปลาคอปลากินอ่า เนื้อลงครับผม ให้ปลาเขามันใหญ่ก่อนยังค่อยปล่อยปลาที่มัน อ่ากินเนื้อลง พื้นที่ทั้งหมดที่ผมเฮ็ดเท่าไหร่ ถามว่าเท่าไหร่ อ่า พื้นที่ที่ผมเฮ็ดทั้งหมดนะครับ จากนี้ ไปจนสุดพูนะครับผม อ่าสุดต้นกล้วยพูนะครับผม ฝั่งนี้กะหัวตะไดมาใหม่ครับฝั่งนี้กะได้มาใหม่ว่าสิถมดินขึ้นทั้งหมดกะประมาณ หนึ่งไร่กับอีก สองงาน บ่เกินนี้นะครับหนึ่งไร่สองงานหนึ่งไร่สามงานครับ นี่นะครับผม ผมสิมา อัปเดต หลังจาก ปล่อยน้ำลงหมดมือนะครับ ว่าสิได้หลายบ่ กับการสูบน้ำ พลังงานแสงอาทิตย์ หรือว่าโซลาร์เซลล์ของเฮานี่แหละครับผม นี่ครับ เจาะบาดาลนะครับผม น้ำกะ ปลาน้ำสางบ้านเฮาแหละครับผม อ่า หมองนี้เป็นหมองเฮ็ดขึ้นมาใหม่ครับ สิพัฒนาไปเรื่อยๆทีละน้อยทีละน้อยครับผม เพราะว่า ก็ตามงบเฮานะครับผมงบหน่อยเฮาก็ เฮ็ดไปทีละน้อยผู้ใดงบหลายเฮาก็ เฮ็ดไปหลายคือจังหวะแหละครับ เดี๋ยวแลงนี้เฮาสิมาขุดท่อกันครับผม ผมคาดว่ามื้อนี้สิได้น้ำประมาณครึ่ง ครึ่งหนึ่งแหละครับ เดี๋ยวพาหยางเบิ้งฟังนี้ครับผมว่าผมเห็นอย่างเนี้ย นะครับปลูกพยายามสิปลูกซักอ้อมนี่นะครับผม อ้อมที่เฮ็ดไว้ ปลูกซาไว้ อันนี้ก็เป็นคอไก่บ้านครับผม คอไก่บ้าน เฮ็ดเพิ่มนะครับอยู่ฝั่งนี้ อ่าคอไก่บ้าน นี่ครับเบิ่งภาพรวมครับ ส่วนฝั่งนี้อนาคตก็ว่าสิเฮ็ดเพิ่มครับพี่น้องฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นของพ่อเฒ่าผมครับผม เรากำลังสิไถเฮ็ดนาครับผมหม่องนี้คือสิเฮ็ดนา ฝั่งพุ่นก็เป็นบ้านสวนครับเฮ็ดบ้านสวน ส่วนฝั่งพูนนะครับผมเป็นแปลงต้นหอมนะครับ เขียวพามาเบิ่งใน คลิปก่อนๆนะครับฝั่งนี้ สีผ้ายางเบิ่งครับ เฮาก็บ่เอาลึกปานใดนะครับผมเฮ็ดไปเทีละน้อยเทีละน้อย ส่ำนี้แหละครับป่ากำลังมัก บ่ต้องเลิกคัก เดี๋ยวหม้องนี้ผมก็สิปั้นคูขึ้นอีกให้มันสูง นี่ครับที่เฮาก็มา ก็มาสุดอยู่นี่แหละครับผมต้นไผ่นี่นะครับผมนี่ครับสุดอยู่ซื่อนี่ นี่นะครับต่อไปนี่นะครับผมตอนแรกผมว่าสิขุดหมองนี้ครับ ไปบอกแม่โคเพิ่นมาขุด เพิ่นบายเบียงไปบายเบียงมา จนเท่าบัดนี้จนฝนมันตกถิ่มนี่นะครับผมมาเสียมาถมหมองนี้เฮ็ดเป็นบ้านสวน เบิ่งครับ น้ำท่วม ที่หมองนี้ก็ กัดแขวซื้อนะครับผม เป็นไฟบังคับ เพราะว่าเข้าเจ้าสิขายให้คนอื่นมันอยู่ติดที่เจ้าของ เฮาก็ซื้อเอา พุ่นครับอันพุ่นคือคอไก่ผมครับพี่น้อง อ่าต่อไปเฮาสิเอาดินมาถมนี่เราสร้างบ้านสวนหม้องนี้นะครับ นี่นะครับผมเดี๋ยวยังมาแรงนะครับ ว่า น้ำสิได้ส่ำใดเดี๋ยวผมมาอัปเดตเดี๋ยวสิพามาเบิ่งการปลูกผักพายนะครับผม ผักพายหน่อย พี่ สนิทคนหนึ่งเขาแบ่งให้มาให้เนาะครับผม สิปลูกไว้เอาพันธุ์ กินแน่ขายแน่ครับผมสำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม หอนหลายอีหลีสองสามมือมานี่ครับรักษาสุขภาพนะไม่เด้อครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ